เฮ้ยมึงพูดดีๆดิไอ้สัตว์
หลายรอบแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่พี่จะย้ำทำไมพี่จะย้ำทำไมหลายรอบ
ไม่มึงพูดดีๆดิมึงพูดอะไรเมื่อกี้
หัวเงียบ
ไม่ยอมมาตลอดไม่เคยว่าเลยสัตว์มาพูดเหี้ยไอ้ส้นตีนยังไงไอ้สัตว์
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยพี่ก็น่าเล่นเลยแข่งพวกเนี้ยพี่บอย
เรื่องของมึงเหรอปะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่แทนเลยพี่บอยอ่ะ
ใจเย็น
ผมไม่ไหวเหมือนกัน
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
สวัสดีครับ ช่อง MiTH ทาง YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับบูเหมือนเดิมครับแม่ต้องบอกว่าคลิปแรกนะฮะที่เรามีเซอร์ไพรส์บีธนวัฒน์ไปนะครับ ต้องบอกว่าแม่งเผลอแป๊บเดียวฮะวันที่ 23 กรกฎาคมครับ เป็นวันเกิดของอีกหนึ่งบุคคลในทีม mithpubg ฮะนั่นก็คือคุณบอย MinORu นั่นเอง ซึ่งบอกว่าคนนี้เนี่ยแม่งหลอกยากมากท่านผู้ชม แล้วความยากลำบากของเราคือพอทำเซอร์ไพรส์บีธนวัฒน์ไปแล้วไอ้สักคนต่อไปก็ต้องทำเหมือนกัน ต้องบอกว่าคุณบอยเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วน่าจะหลอกอะไรได้ยากมาก แต่ทีมงานของเราเนี่ยนะฮะวางแผนกันมาอย่างดิบดีฮะวันนี้ ผมบอกก่อนว่าดูเค้กกันก่อน เค้กฮะสั่งทำพิเศษจากร้าน Sweet Idol ซึ่งเป็นร้านของแฟนคุณดาเลนนั่นเองนะครับเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม ต้องบอกว่าเขาแยกมาให้ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผงช็อกโกแลตพอเราจะทานเนี่ยเราจะให้คุณบอยหรือเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยโรยมันลงไป ซึ่งวันนี้แหละที่เราจะเซอร์ไพรส์เขา แล้วผมบอกก่อนนะ วันเกิดของน้าดำเนี่ยคือวันที่ 23 กรกฎาคม แต่วันนี้เป็นวันที่ 20ฮะนี่ครับวันนี้เป็นวันที่ 20 เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ถ้าเราไปทำอะไรวันที่ 23ไอ้บอยเนี่ยจับได้ ผมเลยอัดคลิปนี้เพื่อเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับบอย MinORu ให้เขาแบบหลอนไปเลย ซึ่งแผนการเราในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเนียนกริบ วันนี้เป็นวันซ้อมวันสุดท้ายก่อนจะแข่งขันโปรลีกในวันพรุ่งนี้ แล้ววันนี้มีซ้อมจริงจังตอน 5 โมงเย็นครับ วันนี้เราจะให้ปลื้มกับเอ็กครูเซียเป็นตัวแสดงเอกเป็นยังไงไปดูกัน
เจ้าแม่เนาะ
หมดแล้ว
หมดเดี๋ยวน้ำพูนฟูเซนออกมาเต็ม เจ็บมากเจ็บมากอยู่หลังต้นไม้
โอ้โหเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
บ้านฟูเซนไม่ต้องไอ้นี่ไหวเนี่ย
โอ้
กูต้องไปดูขวาแล้วกูต้องเดินหน้าแหละ
ไอ้เหี้ยเป็นเสียงนี้นะ โอ้ย โอ้ยหงุดหงิดชิบหายเลย
อะไร
เฮียจบแล้วท่านผู้ชม ซ้อมเสร็จแล้วกำลังเข้าคิวเลย ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นสำเร็จครั้งนี้เดือด GoPro ตั้งอยู่แล้ว รอบนี้มีหลายตัวด้วย ตอนนี้กำลังเตรียมเค้กอยู่ทีมงานเตรียมเค้กอยู่เราอยู่ห้องนอนข้างๆเลย เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูจาก GoPro ก่อนไอ้เหี้ยตื่นเต้น
เสร็จแล้วปะ
ปิดแล้ว
เขาได้ยินเสียงรถเขาได้ยินเสียงรถเราเขารอเลยพี่โฟกอะเขาไม่เอาลำพูนต่อแล้ว
ก็ถูกแล้ว แต่ถ้าเราเคลียร์ได้ก็คือได้
ไอ้เหี้ยเราเข้ามาตีแม่งจังหวะแม่งแบบ โคตรกำเลยเฮียแล้วปื้มโดนอะไรวะ
โดนเนี่ยโดนพี่โฟกเนี่ย
มึงยิงฟรีเหรอ
อืม
โอ้ย
ปักดิ ปักไปเถอะ
โอเค ปิดเสียงหมดแล้วทุกคนแล้วเนาะ
ตื่นมาแล้ว
เออเดี๋ยวกูฝากเรื่องนึงหน่อย กูแม่งติดใจนิดนึง ไอ้เหี้ยเกมสี่เว้ย
เกมสี่เหรอ
เออเกมสี่ช็อตไอ้ปื้มมึงเน้นหน่อยนะเว้ยปื้มช็อตพื้นฐานนะไอ้เหี้ยเวลาแบบจังหวะจอดรถจังหวะทำอะไรอย่างเงี้ย กูมองว่ามันสำคัญไงไอ้เหี้ยเราซ้อมกันมาระยะนึงอยู่ มึงไม่น่าไปจอดรถแบบนั้นนะ get ใช่ปะ
เข้าใจ
เออไอ้เหี้ยคือแบบพอมึงไปจอดรถ feel นั้นปุ๊บแม่งก็เลยกลายเป็นแบบ ภาพมันแตกแล้วกูเลยมองว่ามึงแบบไม่น่าพลาดเลย
มันจะเอามาเดินชนกล้องอีกกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เมื่อกี้โอเคเรามาดูตรงนี้ใหม่ตรงที่จุดที่เราเข้ามาสวยนะแต่ถ้าเราตีซ้ายเลยเหนื่อยกว่าที่ เราต้องขึ้นพี่ว่าต้องขึ้นขวาวะ เล่นขวาก่อนนะพี่ โอ้ขวาน่าจะสวยกว่า
ถือไว้ ผมเป็น spy ก่อน
ตื่นเต้นปะ อะไรมากันเยอะจัง
เมื่อกี้กูเสนอที่ว่าเราจะไปทิ่มหลังเขาเลยไงเข้าใจปะ ไปทิ่มแบบไปหลังนู่นเลยอ่ะ
แต่เรา
พอเขาตีกันอยู่ข้างหน้าไปที่แจ้งอ่ะคือเขาตีอยู่ข้างหน้านี้ แล้วกูกะว่าแบบเนี่ยไปที่แบบหาโซนหลังทิ่มเลยไหมแบบไปทิ่มบ้านไกลหรืออะไรไกลๆเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ
หรือแบบเราขับอ้อมซ้ายบนไปที่มึงนู้นหรือขับตัดไปที่มึงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เลยมันได้เว้ยแต่ตอนนั้นคือมึงตอนมึงเสนออะมึงใกล้ถึงกันแล้วเว้ย คือตอนนี้ทุกคนอยู่แถวนี้กันแล้วมันเลยแบบกูเลยแบบไม่อยากให้ไปที่อื่นแล้วอะเพราะมันใกล้มากเลย
ที่กูพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะพรุ่งนี้แข่งกันนะเว้ยปื้ม อะไรปะ
ผมรู้แล้ว พี่พูดซ้ำหลายรอบไหมวะ
มึงหนีเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยพูดคำเดียวก็รู้เรื่องแล้วป่ะไอ้เหี้ยผมคนนะเว้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยผมเข้าใจแล้วผมพูดว่าผมเข้าใจแล้วไง
แล้วมึงจะหนีอะไร
ไม่พี่พูดหลายรอบแล้ว
ไม่คือ
ผมฟังมาหลายทีแล้วเว้ยพี่พูดหลายรอบแล้ว
กูก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไงปื้มมึงเข้าใจปะ
เออก็รู้ผมว่าคนไงผมว่าเข้าใจแล้วไง
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้ว
ไม่แล้วมึงเป็นคนแล้วไอ้เหี้ยเราก็เป็นทีมปะไอ้สัตว์มึงควรจะฟังปะ
ไม่ก็เข้าใจแล้วไงแล้วพี่จะมาพูดหลายๆรอบอ่ะ
อ่ะไอ้เหี้ยมันก็ต้องพูดมึงพลาดปะ
เออก็รู้
พอ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
เฮ้ยมึงพูดดีๆดิไอ้สัตว์
หลายรอบแล้ว
ใจเย็น
ไม่พี่จะย้ำทำไมพี่จะย้ำทำไมหลายรอบ
ไม่มึงพูดดีๆดิมึงพูดอะไรเงี้ย
ไหวเงียบสงบสติอารมณ์
พูดเลย
จุดดีจุดดีจุดเค้ก
อย่าเพิ่งกดเริ่มแล้ว
มัน
เดี๋ยวเราดึงปื้มเข้ามาได้ ไอ้กินกับไอ้MinORu
สักพักไปมาแล้ว
พูดก็ฟังดิ โตแล้วไอ้ชิบหาย
เออก็ใช่ไงพี่
เออเดี๋ยวมาคุยกันใจเย็นก่อนปกติลงก่อน ใจเย็น ผมด้วย
ไม่มันไม่ใช่
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่แม่เป็นเด็กพูดเหี้ยอะไร
ค่อย
รู้สึกบาปไปเหี้ย ต่อไปจะมีใครเชื่อกูปะวะ
ไม่ยอมมาตลอดไม่เคยว่าเลยแต่มาพูดเหี้ยอย่างนี้ส้นตีนจริงเลยสัส
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยพี่ก็น่าเล่นเลยแข่งพวกเนี้ยพี่บอย
เรื่องของมึงเลยปะเหี้ย
พอแล้ว
ไม่แพ้เลยพี่บอยอ่ะ
ใจเย็น
ผมไม่ไหวเหมือนกัน
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอลมันคือคนนี้
เพิ่มรู้สึกแล้ว
อะไรขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวรอเขาโทรเถียงกันก่อนเดี๋ยวบีมันจะปรึกษาบอย
อันนี้ในมุมนะต้องใจเย็นก่อน เสร็จปุ๊บเรามาคุยกันอีกทีนึง
ตามแผนตามแผน
เดี๋ยว เสียงบอย
ใช่ใช่
สมหน้านะดำไอ้สัสเหี้ยทำเก่งนะโดนหลอกได้ ไอ้ที่นี่คิดนะ ผม
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเฮ้ยเช็คดีเช็คดีเดี๋ยว
เนี่ยเมื่อกี้คือคุยได้เว้ยแต่พออารมณ์มันขึ้นแล้วต้องเบรกก่อนไหม
เออเมื่อกี้แม่งกูก็ลงเสีย
เข้าใจเข้าใจมึง
ไม่แต่มันเป็นเด็กผู้เหี้ยอะไรอ่ะมันเห็นแบบเหี้ยแม่งเหมือนเหยียบหัวกูอ่ะเข้าใจป่ะคือกูก็ไม่ได้ติดนะ ความเป็นพี่เป็นน้องกูก็คอยห้ามน้องตลอดไม่ว่าจะเรื่องส้นตีนอะไรเหี้ยแม่งเหมือนพูดกับกูเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันใช่เรื่องปะเด็กเหี้ยอะไรเนี่ยพูดส้นตีนมากเลย
เอางี้เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปเลย แล้วก็อีกสัก3-4 นาทีมันตามเข้ามาแล้วกันตอนนี้มันน่าจะปรึกษากันอยู่มันน่าจะทักมากันอยู่
ไม่บอยแล้ว
เอาพี่บูมาคุย
ไม่เดี๋ยวมึงนั่งเคลียร์กับกูก่อนมัน
ว่าไง
ไม่แล้วคือไอเด็กเหี้ยนี่มันใช่เรื่องเหรอวะไอสัตว์มันเข้าทีมเรามาแล้วมันพูดยังไง ไอ้เหี้ย
ก็รู้
เอามึงเข้าใจ feel ปะมันไม่ควรพูดแบบนี้ปะ เด็ดได้อยู่กันมาพูดเหี้ยอะไรอ่ะคนเราควรจะให้เกียรติกันบ้างไงพูดส้นตีนอะไรอ่ะ
โอเคผมลงตีมาครับเจอกันครับผม
ดูดิดูดิ พี่ถือแล้วก็
เครียดครับMinORuกำลังน่าจะโทรหากูบอกเลยเรื่องจริงนะกูบอก
โทรแล้ว
ไม่ถ้าตามแผนต้องทักหาพี่100%แต่บอยไปจับโทรศัพท์แล้วอะ เฮียมันเฮี้ยเหมือนกันนะจริง
เออน่ายิงช็อตต่อช็อตดิช็อตแรก
รู้อยู่แล้วเรื่อง
มันอะไรอ่ะ
กูรู้อยู่แล้วมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยกูเบรกแล้วเอาไม่อยู่
มาแล้ว
มาแล้ว
เบาๆนะเบาๆนะเบาๆนะมาอัด ว่าไงบอยว่าไง
ขึ้นมาด่วนพี่
ทำไมวะ มีอะไร
พี่ขึ้นมาด่วนเลย
เกิดอะไรขึ้น คร่าวๆได้ไหมคร่าวๆได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ให้แม่งสงบสติอารมณ์อ่ะ
อะไรนะพี่ขออีกที
เกิดอะไรขึ้นคร่าวๆได้ไหม
คร่าวๆได้ก็คือ กีนกับไอ้ปื้มมันคือกีนมันเหมือนแบบว่าพูดบอกปื้มเรื่องข้อผิดพลาดอะไรอย่างนี้แล้วปื้มก็บอกรู้แล้วก็คือ
โอเคเดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไป
โอเคพี่ประมาณนั้นครับ
เข้าเลย เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน ขอสักนาทีหนึ่งมึงตามเข้ามาเลยนะ
โอเคนาทีนึง
เดี๋ยวไป
คือมันก็เด็กเหี้ยขี้รำคาญคนนึงอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ไอ้เหี้ยปื้มอ่ะพี่แม่งเหี้ยแม่งพูดใส่ผมเมื่อกี้แบบ พวกเหี้ยเลย
คืออย่างนี้มันแป๊บนึง
ลงมาตีแล้วไม่ต้องห่วงผมนะ
มันเริ่มคือเอาแพ้ว่าเมื่อกี้มันตายจบไม่มีอะไรแต่ว่าคือกีนก็ย้อนกลับไปที่เกมสี่ก็ในเรื่องของพื้นฐาน กีนก็เตือนน้องบอกให้ปื้มพรุ่งนี้ต้องแข่งแล้วนะ ไอเกมสี่มึงต้องระวังนิดนึงอะไรเงี้ย มันบอกผมเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วกีนก็ย้ำอีกก็คือมันค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของพื้นฐานเพราะว่าเราซ้อมกันมานาน ชุดนี้ก็ถือว่าประมาณเดือนนึงละ ทีนี้ปื้มมันก็แบบจะย้ำอะไรกับคุณนักหนา
แล้วสิ่งที่กูไม่กลัวเกิดขึ้นวันแข่งหนึ่งวัน
มันก็เริ่มผมเบรกแล้วผมเดินเข้ามาเลยหยุดเงียบเสร็จปุ๊บแม่งไม่หยุดแม่งพูดกันต่อ
บอกเลยน้าบอยน้าบอยเราเลย
พี่บอยครับสุดยอดไปเลย
สุดท้ายปื้มก็แบบระเบิดบอก
น้องไปไหนแล้วเนี่ย
นั้นพี่เล่นเลย เดินออกไปน่าจะอยู่ในห้อง บอกนั้นพี่เล่นเลยพี่บอยพรุ่งนี้ลงแข่งผมด้วย
ไอ้เหี้ยคือทรงเด็กเหี้ยพี่แม่งลุกเดินออกไปเลยไอ้เหี้ยทำถูกปะเหี้ยหน้าซ้อมกันมาตั้งนานไอ้สัตว์แล้วดูพูดจา
ผมรู้อยู่แล้วก็เกิดคุณตาเดินไปเบรก
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ก่อนออกไปบอกว่าไม่ต่อยหน้าพี่อยู่แล้ว
เอาดิ
เอาสาระเลยไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้มันเอาอ่ะเดี๋ยวรู้กันไอ้เหี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้มันเดือดนะถ้าผมไม่ลุกเบรกอาจจะหนักกว่านี้ ผมลุกแล้วให้ทุกคนให้มันเงียบทั้งคู่เลย
พี่บอยต้องมาคุมขั้นกลาง
เลย
หยุดไม่ตลกไม่ใช่
เห็นแล้วอ่ะ
จุดเลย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 1 นาที
เปิดประตูไว้หน่อย
เปิดประตูเปิดประตูค่อยๆนะค่อยๆไม่ต้องรีบ
ผมมองว่ามันเรื่อง basic ธรรมดา
basic เราคุยกันแล้วหลัง
พลาดนะโอเคยอมรับ
มันลงเหมือนมันโดนเยอะแบบ
แล้วเมื่อกี้มันแล้วเมื่อกี้คือพลาด
คือเมื่อกี้คำพูดที่มันหลุดออกมาเนี่ยที่มันพูดออกมาเลยคือรู้แล้วพี่จะย้ำอะไรผม
แม่งพูดแบบ
ผมก็คนนะเว้ย
ผมก็คนไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไร
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยพี่กินด่ากูจริงแล้ว
ใช่
ต่อย เค้กบึ้มหน้าแม่ง
การแสดงนะ
พอไหม12ยัง
12
Let's go
ไปไป
เปิดนรกให้พึ่งเข้าไปก่อน
ไอ้เหี้ยแต่เราซ้อมกันมามันก็แค่ควรจะรู้สิ่งที่ผมอะโฟกัสไว้พี่คือเฮ้ยพื้นฐานเราคืออะไรเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเฮ้ยแล้วเกมสี่มันเป็นยังไงวะเราต้องคุยให้เราเข้าใจพรุ่งนี้แข่งแล้ว
รอให้มันใส่กันให้มันใส่กันให้มันใส่กัน
พี่กินใส่สิ
เรื่องที่ basic แล้วเราใช้เหตุผลคุยกันได้แล้วร้อนที่อะไร
ไป3 2 ไป Happy birthday นะ Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday,
Happy
birthday to พี่นรงค์ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับ
ไอติมปะเนี่ย
ไอเต็ม
สุดยอด
ของแฟนดาเลน
ผมอธิษฐานขอให้ MiTH กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ครับ
ใช่ ถ้าเล่นมึงวันเกิดเราจะจับได้
เฮ้ย ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่กูบอกเลยว่ารอบนี้มุมกล้องจัดไป1 2 3
แต่ภาพออกไปหล่ออยู่
นี่เป็นตัวจริงแล้วเป็นไปตามแผนแม่งโทรหากูกูเปิด speakerphone อัดไว้หมดเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ไม่จริงๆตามแผนมันก็คือพอพี่ทะเลาะกันไอ้เปิ้ลออกไปผมก็ happy birth เลยไม่ใช่เหรอ
มึงอีกแล้วล่ะ
ขอบคุณครับก็สุขสันต์วันเกิดบอยด้วยล่วงหน้านะครับเดี๋ยวดูคลิปกันในวันที่ 23 วันเกิดบอยจริงๆแล้วก็ติดตามโปรลีกทีมเราด้วยนะครับจะทำเต็มที่ที่สุดเจอใหม่วันหน้า วันเกิดใครต่อไประวังตัวไว้
ขอบคุณครับ
วันเกิดใครต่อไประวังตัวไว้
ไอติมอร่อย
ไม่ใช่
ไอ้เบิ้มเบิ้มถือว่าเมืองกูมาเดียวเลย
ไอ้นี่สวยด้วยไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอไม่รู้เรื่องมึงบอกว่าจริงมึงบอกว่านี่ ขึ้นทำไมรู้สึกไงตอนนั้นนั่งบรรยากาศเมื่อกี้ตึง
ใกล้อยู่ผมก็ซึมอ่ะ
ไม่แทนเลยพี่บอยอ่ะใจเย็นผมไม่ไหวเหมือนกัน
ไอ้
เหี้ย
ไม่รู้สึกจริงว่ะ ให้ความรู้สึกก่อนดิตึงมากตึงมากเมื่อกี้มันรู้สึกเหมือนรู้สึกจริงตึง
เจออะไรแบบนี้แหละ
ผมมาคิดอยู่แล้วว่าวันเกิดกูมีแน่เมื่อกี้ผมตังหงิดใจแต่มันเสือกเล่นดี
กูบอกแล้วถ้าหลอกไอ้บอยถ้าเล่นวันจริงอะมันจับได้
เออใช่
มึงต้องเล่นก่อน
ไม่ผมตังหงิดใจตรงไอ้กีนไม่ยอมให้ผมออกไป แล้วเพราะว่าผมอาจจะโทรหาพี่ไอ้กีนบอกอย่าเพิ่งคุยกับกูก่อน
ไอ้บอยแล้ว
เอาพี่วูมาคุยเลย
ไม่เดี๋ยวมึงนั่งเคลียร์กับกูก่อนมัน
ว่าไง ตังหงิดใจ
มึงดูไว้เขาเล่นแบบนี้
ทำไมไม่ออกไปวะ
ไอ้เหี้ยบีเนี่ยพลาดเพราะมึงเลย
ไม่แล้ว timing มันอยู่ที่ว่าละมึงเสือกโทรหาพี่บูไว้แล้วพี่บูยื้อไว้พี่บูเข้ามาเบรก
เปิด speakerphone ทันที
พี่บูเบรกเข้ามาปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยแม่งจบเลยโปรแกรมนี้
ได้
โอเคครับ
ส่งบ้านส่งบ้านชาบู
happy เพื่อน happy เพื่อน
ไม่แล้วที่มันเนียนมันต่อเนื่องมาเลยปะที่นี่มันชอบกวนต้นตีนนะพักหลัง
พี่บอยครับ สุดยอดเลย
ไม่เดี๋ยวเราไปแล้ว
พักหลังชอบกวนต้นตีนเนี่ย แต่เรื่องในเกมนี่ไม่ได้เกี่ยวกับการเตรียมคือเล่นเหี้ย
นี่100,000 subscribe แล้วนะครับก็เดี๋ยวมีคลิปเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ป่ะมึงไปถ่ายมาใช่ไหมคลิปเซอร์ไพรส์100,000 subscribe ก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ MiTH PUBG ด้วยพวกเราจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ